น้ำท่วมอู่เลย ดูดิ เมื่อคืนฝนแรงมาก ข้าวเราไม่รู้จมน้ำหมดแล้วมั้ง ปีนี้ฝนกวนตลอดเลยเพื่อน ดูดิเนี่ย น้ำท่วมบ่อเลย น้ำเต็มบ่อข้างบ้านเลย ไม่รู้ไปโกรธใครมาจากไหนนะฝน หน้างานเราไม่รู้ท่วมหมดแล้วมั้ง
มันกักน้ำ ไม่ได้ใส่น้ำ
เสียงมันไหลนะ
นึกว่าเป็นนานะ
บ้านแม่มีแต่ขี้โคลนเต็มหน้าบ้านเลย
<laughs> เนี่ย นี่แม่
โอ้ย ตายห่า ไม่ได้ลุกขึ้นมาดูละ ไม่เห็นมันเคยท่วมขึ้นสักที
ฉันก็ไม่ลุกแล้ว ฉันนอนเลยอะ
เนี่ยมันไม่ท่วมสักทีปีนี้
ดูดิ ท่วมล้นเลย
ฟัง นอนฟังฝนแหละ ตกสาม
รออะไรนะ ไม่ไป
ไป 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 อีก 3 โล ไหนยา 3 โลไป
โอ้ พวกนี้ ไปได้เนี่ย
หมวยเอาไปใส่เขา ไปเปิดตู้วันนี้
เอา
วันนี้เปิดตู้
เอาอะไรไปใส่ทั่ว เอาอะไรไปใส่ทั่ว ใส่ได้ไหมหรอ
มา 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 โอ้ มันต้องอย่างนี้ มันก็ต้องไปเติมน้ำมันให้ผมคือเก่าเลย
เออ
น้ำมันผมเหลือแค่ครึ่งถังนึง
ไปงั้น ไอ้น้อง ไป ออกไปทำงานกัน หน้างานเราไม่รู้เป็นไง แค่นี้ก่อนเพื่อน สวัสดีครับ